รีวิวบุฟเฟ่ต์นอกสถานที่ จัดเลี้ยงพนักงานปีใหม่ แขก สองร้อย ท่าน ค่าอาหารเพียงแค่ท่านละ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทเท่านั้น บริการและจัดส่งฟรีถึงที่ครับ ได้อาหารคาว หก อย่าง ขนมหวานหรือผลไม้ สอง อย่าง ถ้วยจานช้อนส้อมพร้อม ปริมาณอาหารเพียงพอจบงานมีอาหารแบบเหลือๆ ติดต่อร้าน พ่อครัวแมว โทร ศูนย์ แปด หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ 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 หก แปด หรือ ไอ ดี ไลน์ at sign chefmeaw ติดตามผลงานผ่านทาง Facebook YouTube TikTok IG ค้นหาพ่อครัวแมว review โดยเว็บไซต์ cateringthailand dot com เว็บไซต์ที่รวบรวมร้านรับจัดเลี้ยงนอกสถานที่ในเมืองไทย ต้องการหาคนทำจัดเลี้ยงนอกสถานที่ไปที่เว็บไซต์ cateringthailand dot com ได้เลยครับ